โต๊ะละสองคนก็ยังดีนะครับ แฟนกันมาด้วยกัน แม่กับลูกมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยโต๊ะละสองผมว่าชาบูปิ้งย่างพร้อมที่จะเปิดแน่นอนผมรับประกันเลย เพื่อนผมแทบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยยังไม่เปิดเลยครับ เพราะว่าพอมีมาตรการ หนึ่ง คน หนึ่ง โต๊ะ สมมุตินะครับจากเดิมสมมติแบบรับได้อยู่ร้อยคนโต๊ะละคนก็คือรับได้แค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นเอง มันก็ต้องแบบแบกทุนอีก ก็คือ หนึ่ง คน หนึ่ง หม้อด้วยไฟด้วยค่าลูกน้องที่เท่าเดิม แต่ว่าแบบรับลูกค้าได้ไม่มากเท่าเดิม ลูกค้าก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่ากลับมาประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับตอนนี้ ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเก่าแทบจะส่วนแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ก็เลยโชคดีโชคดีตรงนี้ แต่ถ้าแบบบรรดาเพื่อนๆผมอ่ะ เพื่อนผมจะแบบมีร้านชาบูปิ้งย่าง ก็คือเรียกได้ว่าปิดเลยครับ ปิดดีกว่าแทบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยยังไม่เปิดเลยครับ เพราะว่าพอพอเปิดพอมาตรการออกปุ๊บอะพอเปิดร้านปุ๊บเนี่ยคือมันเหมือนแทบจะเรียกว่าเปิดร้านใหม่เลยนะ เพราะว่าด้วยเราต้องเติมสต็อกให้เต็มให้เต็มเสร็จไม่พอต้องมาจัด dimension ที่ร้านใหม่ทั้งหมด พอจัดโต๊ะต้องทำ table shield ต้องทำ keep distance อีก ต้องจัดโต๊ะใหม่อีก จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รับลูกค้าก็ได้ไม่เท่าเดิม เขาเลือกที่จะปิดครับ ส่วนใหญ่ปิดหมดแน่นอน หนักสุดเลยครับโหฟื้นยากมากอ่ะ ถ้าสายป่านไม่ยาวอ่ะ คืออย่างผมแบบพูดตรงก็โชคดีก็คือโอเค ลูกค้าก็กลับมาก็โอเค แต่อย่างที่บอกเนี่ยกลับมาก็แบบจากร้อยคนนี้นั่งได้แค่ ยี่สิบ กว่าคน ซึ่งถามว่าเปิดไปอ่ะ เหลือแค่แบบ เหลือแค่พอค่าค่าแรงพนักงานไม่คุ้มแน่ๆอ่ะ เพื่อนผมปิดไปหลายร้านแล้วครับ ตายไปเลยนะครับ ไม่กลับมาแล้ว มันสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ ชั่วโมงเนี้ยค่าที่นี่นี่ เอส เอ็ม อี อีกแบกค่าแรงลูกน้องไม่ไหว แล้วก็เออก็บอกแบบแยกย้ายดีกว่า ส่วนใหญ่เพื่อนผมอ่ะจะใช้วิธีก็คือค่าแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้น แล้วก็ค่าที่เขาก็แบกอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือยังแบกอยู่ไอ้ไอ้ที่ยังรอนะครับ รอทุกอย่างมันกลับมาใหม่ เราค่อยค่อยมาเริ่มต้นใหม่ ผมช่วยได้สัก สิบ สิบเปอร์เซ็นต์เองครับ เพราะว่าตอนที่ปิดปิดที่ให้เปิด Delivery อย่างเดียวอ่ะ ก็คือยอดกลับมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เอง แต่มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาจนเป็น ยี่สิบ ซึ่งกลายเป็นตอนนี้พอร้านเปิดได้เราก็ได้ได้ line Delivery ขึ้นมาอีก ตอนนี้กลายเป็นหน้าร้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Delivery มาช่วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมก็เลยกลับมาได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็โอเค จริงๆ ผมว่าร้านอาหารส่วนใหญ่อะถ้าให้แบบเสมอตัวควรจะได้สัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นเป็นกำลังดีมากๆ มันถึงจะพอ cover ทุกอย่างนะครับ ส่วนส่วนตัวผมอะผมก็ได้มาก็โอเคก็ดีก็ก็ก็ได้ soft loan มาเขาก็มาเสมอเองก็โอเคครับแต่เพื่อนผมอะไม่ได้สักคนคือเขาเลือกเขาเลือกมากๆเลยอะคือของผมอะปิดไว้โปะไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เหลือไว้แล้วเขาแบบเออเออช่วยเอา soft loan ไปใช้หน่อยผมก็เออโอเคแต่เพื่อนผมอะไม่ได้สักคนทำเรื่องไปขอไปก็ไม่ได้ไม่ผ่านไม่อะไรเงี้ยเขาเขาจ่ายตรงนะแต่เขาไม่มีการไม่ได้มีการแบบโปะเพิ่มแล้วก็ไม่มีคือด้วยด้วยกระแสเอ่อบัญชีกระแสรายวันเขาก็ไม่ได้เดินด้วยผมว่าด้วย statement ก็ไม่ค่อยได้เดินด้วยคือร้านอาหารเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเงินสดแน่นอน statement ไม่ค่อยเดินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องตรงนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะยาก ถ้าเป็นพวกแบบกิจการพวกแบบเออไม่ว่าจะเป็นส่งออกหรือว่าเป็นด้านอื่นเลยอ่ะคือ statement อ่ะค่อนข้างจะหมุนหมุนดี มันค่อนข้างที่จะง่าย แต่ถ้าเป็นร้านอาหารอ่ะผมว่า soft loan ยากมากแน่ๆผ่านยาก คือสำหรับผมเลยนะที่ผมคุยกับเพื่อนๆเพื่อนผมมามีทั้งภัตตาคารสวนอาหารโต๊ะจีนคือคุยกันหมดแล้วก็คือผมอะอยากให้ทุกร้านอะเหมือนกันหมดเลยคืออย่างเพื่อนผมเนี่ยเป็นร้านเป็นร้านอาหารก็คือไปกันครอบครัวกันสี่คนสั่งอาหารมาสั่งกับข้าวมาตรงกลางมีช้อนกลางก็กินข้าวร่วมกันมันก็เหมือนกันชาบูก็เหมือนกันมีทัพพีมีตะกร้อก็ลวกมันก็มันก็เหมือนกับกับข้าวตรงกลางเพราะฉะนั้นผมว่าไม่ต่างกันเลยคือผมอยากให้เหมือนกันหมดเลยหรือจะโต๊ะใครโต๊ะมันก็ได้กับข้าวใครกับกับข้าวมันก็ได้ผมว่ามันก็โอเคเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะชาบูปิ้งย่างภัตตาคารอาหารตามสั่งผมว่าเหมือนกันจริงๆผมว่าสองคนอ่ะกำลังดีผมว่าโอเครับได้ happy กันนะ <laughs> โอ้โหมันไม่มีคำเลยอะตอนนี้มันแบบมันมันมีคำเดียวเลยอะคืออดทนแล้วก็อดทนแล้วก็อดทนอย่างเดียวเลยเพราะว่าตอนนี้ทุนที่มันเก็บเอาไว้อะแน่นอนตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอะคงคงชักไม่ถึงแล้วล่ะกู้หนี้ยืมสินมาผมว่ามันก็ต้องอดทนกัดฟันรอวันที่เขาบอกว่านั่งได้สองคนนะเพราะว่าไอชาบูปิ้งย่างอะมันเป็นเรื่องของแบบ social distancing ก็คือไอชาบูเนี่ยมันต้องทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งมันสวนทางกับคำคำนี้มากๆรัฐบาลก็พยายามจะเพิ่มมาตรการ keep distance เสริมสร้างระยะห่างของสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ร้านพวกนี้จะไม่เกิดแน่ๆถ้าแบบยังนั่งกันได้แค่คนเดียวอยู่ต้องอดทนอย่างเดียวครับรอให้มาตรการอ่ะมันออกมาสองคนอ่ะผมว่าทุกคนน่าจะพร้อม